สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะขอแนะนำคีมตัดสายนะคะ ยี่ห้อ SUPER ALLWAYS รุ่น TD-104 นะคะ มี ขนาดไซส์ 7 นิ้วกับ 8 นิ้วนะคะ หลังจากที่เปิดปอกออกมาแล้วนะคะ packing จะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือรุ่น 8 ความยาว 8 นิ้วนะคะ จะมีหนังยางนะคะสำหรับรัดปลายด้ามเพื่อทำให้จัดเก็บสะดวกนะคะ ตัวนี้นะคะทำจากเหล็ก CRV-60 ชุบแข็งนะคะ เหมาะสำหรับตัดสายไฟนะคะ แต่ว่าก็สามารถตัดลวดได้ค่ะ ตัวนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดนะคะ คิดค้นออกแบบเพื่อให้ผ่อนแรงในการตัด 65% นะคะ จากคีมทั่วไปมีการจดสิทธิบัตรทางปัญญาทางที่ประเทศจีนแล้วนะคะ เราจะออกแบบให้คีมมีลักษณะโค้งนะคะ ตั้งแต่ตรงปากคีมไปจนถึงตัวด้ามนะคะ เดี๋ยวจะลองสาธิตการตัด ตัวสายไฟนะคะ ลองออก นี่นะคะ ออกมาแล้วนะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังใช้เทคนิคพิเศษในการทำให้ปากคีมชิดสนิทกันนะคะ สามารถตัดกระดาษ A4 ให้ขาดได้นะคะ จะเห็นนะคะว่าขอบเรียบนะคะ เนียนด้วย ค่ะ ตัวด้ามจับนี้นะคะทำจากวัสดุ TPR นะคะ นุ่มกระชับมือนะคะ เรายังมีสปริงด้วยนะคะ สปริงตรงนี้นะคะ สามารถ พับเก็บได้นะคะ กรณีที่ไม่ต้องการใช้งานค่ะ ตัวคีมรุ่น TD-140 นะคะ ก็เหมาะสำหรับช่างมืออาชีพนะคะ หรือผู้ที่ใช้งานเป็นประจำค่ะ